รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ ในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่พิเศษมากๆเลยนะครับ เนื่องจากจะมีดาวพฤหัสเนี่ยเป็นประธานแห่งสุภเคราะห์ เป็นประธานแห่งความสิริมงคล เป็นความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยจะมีการย้ายราศีตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับ คือดาวพฤหัสจะย้ายตั้งแต่วันที่สองตุลาคม แล้วการย้ายราศีในครั้งนี้นะครับ จะได้ตำแหน่งคุณภาพทางโหราศาสตร์เป็นถึงมหาอุดอีกด้วย คำว่ามหาอุดเนี่ยหมายถึงส่องสว่างที่สุดของดวงดาวเลย จะส่งกำลังนะครับ ความดีงามความเจริญรุ่งเรืองให้กับทุกลัคนาเลยทีเดียว และการย้ายในครั้งนี้ถือเป็นรอบใหญ่ในรอบ สิบสอง ปีเลยนะครับ เพียงแต่ว่าการย้ายในครั้งนี้จะมีผลสัก สาม เดือนเท่านั้นนะ เพราะว่าดาวพฤหัสเมื่อย้ายมาเป็นมหาอุดแล้วประมาณ สาม เดือนวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ก็จะย้ายกลับไปที่ราศีเมถุนนะครับ ฉะนั้น สาม เดือนเนี้ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกลัคนาเลย และอาจารย์ได้ทำคลิปนะครับ ดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้เนี่ยนะไว้เรียบร้อยแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูก็รีบไปดูในช่องได้เลยนะครับ เป็นดาวพฤหัสย้ายแล้วเจาะลึกทุกลัคนาเลยทีเดียวนะครับ ในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ก็มีดาวอื่นๆ ดาวสำคัญเนี่ยจะโคจรได้ตำแหน่งพิเศษเป็นเกษตราธิบดีนะ แล้วก็จะส่งกำลังส่งผลดีต่างๆมากมายนะครับ ทำให้ สาม เดือนสุดท้ายเนี่ยนะครับ ใครที่เหนื่อยอยู่ก็จะคลี่คลาย ใครที่กำลังกังวลใจอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะผ่อนคลายไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองและดีขึ้นนะครับ ส่วนใครที่มีความกังวลนะครับ ว่าการย้ายครั้งนี้มันจะส่งผลดีกับเราหรือเปล่า สิ่งที่อาจารย์พูดทั้งหมดนี้นะครับ ยังเป็นดาวจรนะ ดาวจรก็คือดาวที่เคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้าจริงๆนะครับ ยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคน แต่เมื่อดาวพฤหัสย้ายไปแล้ว จะไปส่งผลบวก จะไปส่งผลลบหรืออย่างไร อันนี้ก็ต้องมาดูดวงส่วนตัวกันนะครับ ถึงจะรู้ว่าดาวเมื่อย้ายแล้วเนี่ยจะส่งผลต่อดวงชะตาของเราเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะครับ และดาวพฤหัสนะครับก็ถือเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ ในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้นะครับ อาจารย์จะมีการจัดพิธีไหว้ครูบูชาครู บรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะครับ เป็นพิธีไหว้ครูบูชาครูประจำปี ใครที่อยากจะเข้ามาร่วมพิธีในวันงาน อาจารย์ก็จะมีการเจิมณวิเศษให้เป็นสิริมงคลเพื่อรับกำลังจากดาวพฤหัสตัวแทนแห่งครูบาอาจารย์ แล้วก็จะมีการครอบเศียรครูให้เป็นสิริมงคลกับลูกศิษย์ทุกคน ใครที่สนใจอยากร่วมพิธีก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
ขอเรียนเชิญคณะศิษย์ของอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม และผู้ศรัทธาในบรมครูหลวงปู่โลกอุดร บรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอด เข้าร่วมพิธีไหว้ครู บูชาครู ครอบครูประจำปีที่จะเกิดขึ้นในวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรมหกค่ำเดือนสิบเอ็ด เพื่อแสดงความเคารพครู บูชาครู ผู้ซึ่งมีเมตตาอบรมสั่งสอน ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แก่ศิษย์ทุกคน ให้ศิษย์เป็นผู้มีวิชาความรู้ ดำรงตนอยู่ในคุณงามความดี นำพาตนเองและครอบครัว สู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ตามประสงค์ เข้าร่วมพิธีครอบครูประสิทธิกำลังครู ครูโหร ครูยัน ครูมนต์คาถา ครูสมาธิ ครูกรรมฐาน คุ้มครองป้องกันให้แคล้วคลาดปลอดภัย เจริญรุ่งเรืองสมปรารถนา ร่วมน้อมรำลึกถึงคุณูปการของบรมครู ที่ได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทำรงไว้ซึ่งศรัทธาในพระพุทธศาสนาสืบไป สนใจร่วมพิธีไหว้ครู ครอบครูประจำปี หรือร่วมบุญงานพิธีและเครื่องบวงสรวง ติดต่อลงทะเบียนได้ที่
และเหมือนเดิมนะครับในทุกๆคลิปของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ใช้คำว่าลัคนานะครับเนื่องจากว่าคำว่าลัคนากับราศีเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากนะครับเนื่องจากราศีเนี่ยจะใช้เพียงวันที่เกิดกับเดือนเกิดความแม่นยำมันจะน้อยนะครับแต่ถ้าคำว่าลัคนาเนี่ยมันใช้ถึงห้าเรื่องเลยก็คือวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดผูกออกมาเป็นลัคนานะครับตรงนี้จะมีความแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเช่นยกตัวอย่างนะครับตัวอาจารย์เองเนี่ยเกิดวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาก็คือราศีพฤษภ เวลาจะดูดวงนะต้องดูด้วยลัคนาพอผูกลัคนาเสร็จแล้วมันกลายเป็นลัคนากันอย่างเงี้ยเวลาดูดวงก็ต้องไปดูที่กันนะฉะนั้นใครที่ยังไม่รู้ลัคนานะอาจารย์แนะนำก็ติดต่อไปได้ที่ ไลน์ Open Down นะครับลัคนากุมตุลาคมสองห้าหกแปดนะครับ ชาวลัคนากุมเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวราหู ตอนนี้ดาวราหูเนี่ยนะครับ อยู่ในเรือนตนเองได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีหนักแน่นมั่นคงมีกำลัง เชื่อว่าชาวลัคนากุมเนี่ยมีจิตใจที่มุ่งมั่นฮึกเหิม ฮึกเหิมในการแก้ปัญหา ถึงแม้มันจะมีปัญหาอุปสรรคมีภาระแบกไว้มากมาย เนื่องจากว่าอิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยนะครับ ก็อยู่ในเรือนดวงชะตาด้วย ฉะนั้นทั้งดาวราหูดาวเสาร์เนี่ยจัดเป็นดาวบาปเคราะห์นะ มันก็เลยมีความหนักความเหนื่อย ต้องแบกภาระนะ ฉะนั้นชาวลัคนากุมเนี่ยมันอาจจะต้องแบกภาระต้องแก้ปัญหาต้องทำอะไรต่างๆเพื่อครอบครัวอย่างนี้นะครับ มันอาจจะเหนื่อยหน่อย เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ แต่ก็ยังฮึดสู้นะ และอิทธิพลของดาวพฤหัสนะ เป็นเจ้าเรือนการเงินเนี่ยนะครับ ไปโคจรอยู่ในเรือนอริซะอีก อริก็คือปัญหาอุปสรรคเป็นศัตรูต่างๆนะ แต่พอดาวพฤหัสไปโคจรอยู่ตรงนั้นเนี่ย และได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอีก ก็ส่งกำลังส่องแสงสว่างนะครับ เพื่อลดทอนกำลังของอริฉะนั้นชาวลัคนากุมเนี่ย จะทำอะไรจะแก้ปัญหาอะไรต้องใช้เงินแก้ปัญหานะ ไม่ว่าเรื่องครอบครัวไม่ว่าเพื่อนร่วมงานหรืออะไรแล้วแต่นะ ให้ใช้เงินแก้ปัญหามันจะนำพาสู่ทางออกที่ดีนะครับ เรื่องของการงานเนี่ยครับ ชาวลัคนากุมเนี่ยดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการงานนะครับ ตอนนี้โคจรอยู่ในเรือนสุภะ ฉะนั้นการทำอะไรนะครับ ต้องขอความคิดเห็นผู้ใหญ่นะ ให้ผู้ใหญ่เห็นด้วย ต้องมี backup ทำงานอะไรต้องมี backup นะ ไม่งั้นเนี่ยบางทีมันผิดพลาดเสียหาย เราจะได้ต้องอ้างได้ว่านี่ไงผู้ใหญ่ก็เห็นชอบ ท่านที่ท่านนั้นเห็นชอบกับเรา แล้วยิ่งปลายเดือนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ช่วงสัปดาห์ที่สามเนี่ยดาวอังคารก็โคจรย้ายมาในเรือนการงาน ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี หนักแน่นมั่นคงมีกำลังนะ ฉะนั้นช่วงปลายเดือนเนี่ยงานจะโดดเด่น บางคนได้รับมอบหมายงานใหญ่ บางคนรับผิดชอบสูงขึ้น ได้เป็นผู้นำในช่วงปลายเดือนอย่างเงี้ยนะ งานหนักต้องเสียสละอะไรอย่างนี้นะครับ เพียงแต่ว่ามันก็จะนำพาสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ดีทีเดียวนะครับ เรื่องของการเงินเนี่ยนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีรายจ่ายที่สูงมาก แล้วอย่างที่อาจารย์บอกไป จะทำอะไรจะแก้ปัญหาอะไรให้แก้ปัญหาด้วยเงินนะ ไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะสะดุดนะ ทะเลาะกันในเรื่องครอบครัวคู่ครองปัญหาการเงิน พวกนี้ต้องวางแผนกันให้ดีนะครับ เนื่องจากดาวศุกร์เนี่ยตัวแทนของการเงินก็ได้ตำแหน่งเป็นนิจนะ และดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการเงินก็โคจรไปอยู่ในเรือนอริซะอีกนะ นิจก็หมายถึงลดน้อยถอยลงนะ อ่อนกำลังอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นมันจะทำให้ชาวลัคนากุมเนี่ยแบกภาระรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ รับผิดชอบในเรื่องรายจ่ายต่างๆของครอบครัวอย่างนี้นะ ฉะนั้นต้องบริหารจัดการทางการเงินให้ดี แล้วจะคลี่คลายไปได้นะครับ ให้อดทนและมีสติแล้วก็ต้องรอบคอบนะครับ ในเรื่องความรักเนี่ยคนโสดนะครับมีโอกาสพบเจอคนที่เราได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลืออย่างเงี้ยนะพอเราเห็นอกเห็นใจกันช่วยเหลือกันคุยไปคุยมา spark ขึ้นมาอย่างนี้ก็ให้โลกเป็นสีชมพูได้คุยกันได้ได้สื่อสารกันไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรในเดือนนี้คนมีคู่เนี่ยนะครับความสัมพันธ์มันจะเคร่งเครียดหน่อยโดยเฉพาะปัญหาในครอบครัวปัญหาการเงินปัญหาทะเลาะกันอย่างเงี้ยยิ่งไปขุดเรื่องเก่าๆมาพูดการตัดสินใจที่ผิดพลาดของใครคนใดคนหนึ่งอย่างเงี้ยนะมันจะทะเลาะกันนะครับฉะนั้นก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันให้ดี
ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว
เรื่องสุขภาพนะครับให้ระมัดระวัง ความเครียดสะสมการนอนไม่พอการนอนน้อยนะนอนน้อยนอนไม่พอมันจะยิ่งหงุดหงิดเกิดความเครียดนะฮอร์โมนก็เปลี่ยนแปลงระหว่างปัญหาไปกระทบสุขภาพด้านอื่นๆอีกนะครับ ข้อควรระวังในภาพรวมนะครับโดยเฉพาะเรื่องรายจ่าย รายจ่ายจะเป็นปัญหาโดยภาพรวมเลยทำให้เกิดความไม่มั่นคงนะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวพอหงุดหงิดมากก็ไปทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้จะเป็นต้นเหตุหลักเลยทีเดียวนะครับ วิธีเสริมดวงนะครับให้ชาวลัคนากุมเนี่ย ไปทำพิธีขอขมาครูนะจำเอาไว้นะใครมีครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือถ้าเรารู้สึกว่าโอ้โหทำไมเราติดขัดชีวิตไม่ดีขึ้นอย่างนี้นะ ไปทำพิธีขอขมาครูนะครับแล้วมันจะปลดล็อกได้ทีเดียวนะ เลขมงคลประจำเดือน สามหกหนึ่งสองสี่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่ได้เข้ามาชมคลิปแล้วก็ส่งกำลังใจให้อาจารย์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับใต้คลิปนี้จะมีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับสามารถกดที่ลิงก์แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับหรือใครอยากพูดคุยกันสดๆอาจารย์มีไลฟ์สดนะครับทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์เวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไป แล้วก็จะนำสวดมนต์สืบชะตาใหญ่นะครับ แล้วก็มีนำขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรด้วย ฉะนั้นตรงนี้จะเป็นสิริมงคลกับตัวเรานะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมมาติดตามในไลฟ์สดมาพูดคุยกันได้นะครับ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะหลังตรุษจีนชีวิตจะเป็นอย่างไรเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line at Open Down